มาละอ่ะมาเข้ามาแชร์ไปแชร์ไป นะครับเดี๋ยวพี่ท็อปจะออกมาละ ใช่เข้าใจทุกคนทุกคนผมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจแม่แม่อยู่เข้าใจแม่แม่อยู่นะ เข้ามาเข้ามานะครับผมดูตอนนี้ เข้ามาเข้ามากดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ มาละมาละ
เข้ามาฟังข่าวสารนะ
อยากฟังวุ่นวายมาอันนี้มาก ว้าวุ่นว้าวุ่น ว้าวุ่นมาก
ใครเป็นคน survey อ่ะ
ลุง ควรกับน้ำหมงเนี่ย
บอกเลยเขาว่าเหมือนเดิมเจ้าว่าเจ้าบ้านอยู่เจ้าหน้า สามลูกนิมนต์รอแต่งตัวไปเลย
สามลูก เจ้านายครับ
อันนี้อะไรเนี่ยเพจ
ครับ เพจ บินบรรลือฤทธิ์ครับเพจพี่ครับ
อะไร
แล้วก็เป็นเพจของผม ไอเนี่ยไอช่อง TikTok ผมครับ
ถ้าจะบอกโดนตัด
ผมมี4ช่องพี่ผมเปิดเผื่อไว้
เถื่อน
<laughs> แล้วก็อันนี้ BTV ครับ
ไม่แต่ว่าแม่ก็ให้ทำช่องสำรองไว้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าถ้าพี่ทำ ถ้าพี่จะเอาช่องจากผมก็ไปได้เลยผมก็ดึงเข้าไปในโทรศัพท์พี่แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อพี่ได้เหมือนกัน นี่ครับรออยู่ครับแม่ <laughs> รอพี่อยู่
ณตอนนี้นะครับMRI เนี่ยออกมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ ทางโรงพยาบาลของทองหล่อก็โอเควินิจฉัยแล้วว่าตอนนี้ขออีกนิดนึงก็คือการขอนี่หมายถึงว่าจะส่งเรื่องเนี่ยผลทำ MRI ต้องส่งไปที่ ระดับหมอที่
อาจารย์
เขาเรียกอาจารย์หมอดูน้องเป็นนายอีกทีหนึ่งจะใช้เวลา2 วัน ระหว่าง2 วันนี้ก็ให้น้อง ทำกายภาพแล้วก็ดูแลในการ เรื่องราวเกี่ยวกับภายใน นะครับแล้วก็ทางนู้นเราดูแล้วทุกอย่างผ่าตัด ก็เราก็ดำเนินการผ่าตัดเลยแต่ทางนั้นดูแล้วว่าโอเคไม่ต้องถึงกับผ่าตัดแต่ต้องใช้ในการเขาเรียกว่าฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปรักษาเนื้อเยื่อตรง ไขสันหลัง เพราะมันจะมีไขสันหลังที่น้องนี่เสื่อม ทำให้การระบบด้านหลังเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าใช้กำลังทั้งหมดตรงบั้นท้ายเนี่ยได้เพราะนั้นขาหลังเนี่ยเขาไม่มีปัญหาเลยมีความรู้สึกเจ็บ พอเราบีบเนี่ยน้องจะร้องเจ็บ แล้วก็จับสะโพกแถวเนี้ย ก็ไม่เป็นไร แล้วมาจับตรงที่เขาโก่งๆมานะก็มีอาการที่ปวดมากเพราะนั้นโอเคเรื่องตรงนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้าต้องผ่าตัดแล้วต้องใช้เขาเรียกว่าเอากระดูกที่เกยเนี่ยตรงข้อต่อที่เกยเนี่ยดึงให้ประสาน นะครับแล้วก็ใช้เวลานิดนึงในการกายภาพบำบัดตรงนั้นผมว่าโอเค มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ภาวนาให้ทุกอย่างมันราบรื่น ให้ทุกอย่างมันเป็นไปทางที่เราคิดไว้นะครับ เพื่ออยากให้เห็นน้องเนี่ยกลับมาเดินเล่นหรือวิ่งเล่นได้เหมือนเดิมแต่ต้องใช้ระยะสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ นะครับเพราะฉะนั้นก็กี่อาทิตย์จะเป็นเดือนเราก็ต้องรอนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้น้องพักผ่อนแล้วก็กายภาพก่อนที่จะมีการผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดหรือแผนของคุณหมอแผนต่อไป1 2 3จะเป็นยังไงก็คอยติดตามผมจะอัปเดตบ่อยๆนะครับตอนนี้น้องมีความสุขดีเมื่อกี้เมื่อเช้าถ่ายรูปให้ดูแล้ว สบายจากการ สลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาก็โอเค ไม่มีภาวะเรื่องเกี่ยวกับการหายใจหรือการหอบหรือการอะไรไม่มีเหมือนเดิมตอนนี้ก็รับประทาน อาหารได้นะตามปกติโอเค
อืมครับผม
ครับแล้วติดตามเนี่ยแล้วผมจะรายงานให้ทราบ
ได้ครับดีครับสบายใจกันแล้วนะครับแม่ๆสบายใจกันแล้วนะ ฮะก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวฟังจากปากพ่อเขาเพราะว่าคุณหมอเขาจะแจ้งละเอียดยิบเลยแต่ฟังจากผมผมพูดไม่หมดหรอกผมจำไม่ได้นะผมก็จำได้อะส่งให้อาจารย์หมออันนี้ฟังจากปากพ่อเขานะครับก็คือทุกคนสบายใจได้ว่าเราจะเป็นขั้นตอนการรักษาต่อไปนะครับทำไมเราเอาน้องไว้ที่โรงพยาบาลเพราะว่าน้องต้องทำกายภาพต้องนู่นนี่เราก็มาทำบุญนะครับ เติมบุญให้กับน้องกันนะครับเติมบุญให้กับน้องกันให้น้องกลับมาเดินได้ภาวนาทุกคนนะครับขอให้ติดตามไปทุกวัดใครจะร่วมบุญกับพี่บิณฑ์บัญชีนั้นเลยได้หมดนะครับมีร่วมบุญมาหลายคนแล้วเดี๋ยวผมว่า ว่างๆเดี๋ยวผมจะรวมและสดให้เพราะมีเวลาต้อง2 วันนะครับเดี๋ยวเจอกันผมขอปิดไลฟ์สดใน